สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนของบริษัท PS Thai Success นะฮะ แผน ของบริษัท PS Thai Success นั้นนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ช่องทางด้วยกันนะแต่เริ่มต้นด้วยการสมัครเป็นสมาชิก โดยท่านสามารถซื้อบัตรใบนี้ก็สามารถเป็นหุ้นส่วนกับเราได้นะครับ บัตรใบนี้เรียกว่าบัตร PS Partner นะครับ มูลค่า 100 บาทนะครับ สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากบัตรใบนี้นะฮะหลังจากที่ท่านซื้อบัตรใบนี้แล้วเนี่ยที่จะได้เลยทันทีก็เป็นผงซักฟอก RPG Power Plus นะครับมูลค่า 240 บาท แถมให้กับท่านทันทีเลยนะครับและสิทธิประโยชน์ต่อมานะครับเป็นสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็คือท่านสามารถซื้อสินค้านะครับ ในโบนัสข้อที่ 1 ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ เป็นโบนัสพอเพียงนะครับท่านซื้อสินค้าในราคาสมาชิก ท่านสามารถนำไปจำหน่ายนะครับ ในราคาเต็มข้างกล่องได้ ท่านก็จะได้กำไรจากการขายปลีกประมาณ 20-30% นะครับส่วนโบนัสข้อที่ 2 เป็นโบนัสสะสมแต้มนะครับสะสมแต้มยังไงครับ วันนี้ PS Thai Success นะครับมีช็อปอยู่กันทั่วประเทศนะครับท่านสามารถเข้าไปซื้อสินค้าโดยใช้บัตรใบนี้ไปซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค หรือการบริการต่างๆ ท่านจะจ่ายบิล ค่าน้ำค่าไฟ เติมเงินโทรศัพท์มือถือ หรือบัตรเครดิตต่างๆ ท่านสามารถนำบัตรใบนี้ไปชำระได้นะครับผมท่านจะได้แต้มและได้คะแนน โบนัสข้อที่ 2 เป็นโบนัสสะสมแต้มดังนี้นะครับ ท่านสามารถเมื่อสมัครแล้วท่านจะได้รหัสนะครับ3รหัสด้วยกัน 01 02 และ 03 นะครับ ท่านสามารถที่จะสะสมเนี่ย แต้มเนี่ยนะฮะสะสมได้นะครับ ไม่กำหนดระยะเวลาครับ ไม่กำหนดนะฮะระยะเวลาครับ สินค้าและการบริการทุกอย่าง จะมีแต้ม นะจะมีแต้มให้ท่านสะสมตลอดไป แต้มนั้นก็คือเราจะมาจ่ายนะฮะ ให้กับท่านเป็น network อีก 10 ชั้น ดูนะครับ ปกติแล้วท่านซื้อสินค้าและบริการนะครับ ทั่วๆไปท่านก็จะไม่ได้รับ แต้มหรือคะแนนนะครับแต่ซื้อสินค้าที่ช็อปของ PS Shop ผ่านบัตร PS Partner นะครับคุณจะได้แต้มสะสมสะสมยังไงครับ ท่านซื้อสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามแต่นะครับ แต้มส่วนตัวของท่านนะครับ ผมสมมุติตรงนี้ตัวเรานะครับ แต้มส่วนตัวเนี่ย นะฮะ เราจะคูณให้คุณ10 บาทครับต่อ1แต้มนะคูณ10 บาทครับต่อ1แต้มนะครับ ส่วนแต้มของสมาชิกนะแต้มของสมาชิกที่ท่านไปแนะนำให้เขาซื้อบัตร PS Partner และไปใช้บริการที่ช็อปต่างๆนะครับหรือสาขาต่างๆของเรานะครับ ก็จะจ่ายให้นะครับ สมมุตินะครับว่า สมาชิกของท่านในชั้นที่1นะครับ ในชั้นที่1นั้นถ้าเปรียบเสมือนก็คือลูกเครือข่ายของท่านนะครับเครือข่ายของท่านสมมติลูกของท่านท่านแนะนำลูกของท่านประมาณสัก10ท่านนะครับไปซื้อสินค้าที่ช็อปนะโดยผ่านบัตร PS นะฮะเขาซื้อก็จะมีการสะสมแต้มนะแต้มส่วนตัวของเขาก็จะได้แต้มละ10 บาท แต้มละ10 บาท แต่นะครับตัวเราในฐานะที่เป็นผู้แนะนำนะฮะเราจะได้แต้มละ2 บาทนะฮะสมมุติว่าท่านแนะนำ10 คนนะฮะ สมาชิกของท่านและท่านแนะนำ10 คน ทุกคนสะสมแต้มไว้ได้คนละ100 แต้มสมมตินะฮะคนละ100 แต้มนั่นแสดงว่าถ้า10 คนคูณ100 แต้มนะครับแล้วก็คูณ2 บาทครับ ท่านจะมีรายได้จากการที่ท่านไปแนะนำและการสะสมแต้มนี้เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทครับ นะฮะ 2,000 บาท หากลูกของท่านนะครับไปแนะนำนะผู้บริโภคนะครับที่เข้าไปซื้อสินค้าในช็อปก็มีการสะสมแต้มเช่นกันผมสมมุติว่าเป็นหลานท่านนะครับเป็นหลานท่านนะฮะ แนะนำ100 คนนะฮะก็คือ10 คนไปแนะนำอีกคนละ10นะครับจะเท่ากับ100 คนนะครับคูณ100 แต้มนะครับคูณ100 แต้มคูณ2 บาทนะครับจะเท่ากับ 20,000 บาทครับในชั้นที่2นะครับ 20,000 บาทนะฮะ ส่วนชั้นที่3นะครับ เหลนนะครับเปรียบเสมือนเหลนลงทุนนะฮะถ้าตรงนี้ไปชวนอีกคนละ10จะกลายเป็น 1,000 คน คูณ100 แต้มนะครับคูณ2 บาทจะเท่ากับ 200,000 ครับ จะสังเกตนะครับว่าโบนัสแต้มเนี่ยนะครับ จะมีให้นะครับก็ใน บริษัทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Big C Makro Lotus หรือว่าเซเว่นเนี่ยเขาจะมีการสะสมแต้มเช่นกันนะครับ PS Thai Success ก็มีการสะสมแต้มให้กับท่านเหมือนกันและก็จะส่งมอบให้ท่านเป็นเงินสดนะครับโดยไม่กำหนดระยะเวลาว่าท่านจะมีสิทธิ์มาเบิกได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเรามาดูชั้นที่4นะครับ โหลนของท่านนะครับสมมุติตรงนี้มี 10,000 รหัสนะครับคูณ100 แต้มนะครับ คูณ2 บาทนะครับตรงนี้จะกลับกลายเป็น2 ล้านบาททันทีครับนะครับ แน่นอนครับผู้บริโภคที่เขาเข้าไปซื้อในสินค้าของ PS ก็ดีสินค้าของพันธมิตรก็ดีนะครับสินค้าที่มีขายในช็อปหรือว่าไปใช้บริการต่างๆนะครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของเราก็ได้รับการสะสมแต้มเขาใช้สม่ำเสมอก็จะเกิดแต้มสม่ำเสมอนะครับผมนะครับชั้นที่5นะผมใช้คำว่าร่ำกันแล้วกันนะครับชั้นที่6รวยนะครับชั้นที่7รุ่งเรืองนะครับมั่นคงนะครับตรงนี้ถ้าชั้นที่5นะครับตรงนี้จะมีประมาณ 100,000 รหัสนะครับถ้าคูณ100 แต้มนะฮะ คูณ2 บาทตรงนี้จะเท่ากับ20 ล้านทันทีครับ ท่านสมาชิกครับนี่เฉพาะโบนัสแต้มอย่างเดียวนะครับสามารถทำให้ท่านนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างธุรกิจได้นะครับ ชั้นที่6ที่7ที่8ที่9ที่10อันนี้ผมถือว่าเป็นของแถมก็แล้วกันนะครับท่านตัวเลขแค่5ชั้นตรงนี้เพียงแค่แนะนำคน10คนเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนมาซื้อที่ PS Shop ของเราเปลี่ยนการบริการนะครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับชำระบิลต่างๆนะครับมาที่ PS Shop ของเราจะได้แต้มนะครับและก็จะได้คะแนนครับนี่คือโบนัสแต้มนะครับเป็นโบนัสข้อที่2นะครับของ PS Thai Success ครับ นี่เรามาดูโบนัสในข้อที่3เป็นโบนัสแนะนำ 50% และซื้อซ้ำ 50% นะฮะผู้ที่จะได้รับโบนัสข้อนี้นะคะจะต้องมีคุณสมบัติสะสม นะสะสม PV สะสมคะแนนนะที่บอกตั้งแต่ต้นนะฮะคุณสามารถสะสมได้ไม่กำหนดเวลานะฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้นะ ท่านต้องสะสมให้ครบ300 PV นะครับเมื่อท่านนำบัตรนะ PS Partner ไปใช้ที่ช็อปนะฮะ ระบบมันจะจำอัตโนมัติเลยว่าจะต้องสะสมไปที่01ก่อนนะครับจนท่านครบคุณสมบัติเป็น300 PV ก็คือเป็นตำแหน่ง PS ครับ ตรงนี้ท่านจะมีสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำตามเงื่อนไขของแผนธุรกิจ เมื่อท่านครบแล้วสมมุติท่านไปแนะนำใน A นะฮะ ท่านไปแนะนำใน A ใน A มีคุณสมบัติ300 PV เมื่อไหร่นะครับ ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 50% ทันที นะฮะก็เท่ากับ150 บาทครับ150 บาท ส่วนตัวท่านเองนะฮะสามารถสะสมเข้าไปที่02ได้อัตโนมัติเหมือนกันทุกครั้งที่ท่านนำบัตรมาใช้นะฮะก็จะสะสมเข้าไปที่02ให้ท่านจนครบ300 PV ในกรณีที่02ของท่านครบ300 PV ตัวท่านเองจะได้รับค่าแนะนำตัวเองครับ ตัวท่านเองจะได้รับค่าแนะนำตัวเองก็คือ 50% ด้วยก็คือ150 บาท หลังจากนั้นก็จะไปสะสมที่03จนครบ เมื่อ03ครบแล้วตัวท่านเองก็จะได้รับค่าแนะนำตัวท่านเองด้วยครับก็คืออีก 50% เช่นเดียวกันนะครับนี่คือโบนัสแนะนำ หลังจากนั้น ท่านมาซื้อสินค้าที่ PS Shop นะฮะโดยซื้อผ่านบัตรใบนี้นะฮะ จะเป็นการซื้อซ้ำทันที โดยระบบจะอ่านอัตโนมัติ ถึง ฝั่งที่เป็น สายงานที่มีคะแนนน้อยนะฮะสายงานที่มีคะแนนน้อยนะฮะเมื่อท่านนำบัตรมาซื้อนะคะแนนจะวิ่งไปในฝั่งที่มีคะแนนน้อยอัตโนมัติเรียกว่าเป็นการซื้อซ้ำนะจะวิ่งเข้าไป02หรือ03อัตโนมัตินะฮะฝั่งไหนมีคะแนนน้อยกว่าก็จะวิ่งเข้าไปตามนั้นทันทีเพื่อจะคิดโบนัสซื้อซ้ำให้กับท่านอีก 50% ผมสมมุติว่า ท่านมาซื้ออีก100 PV นะฮะท่านมาซื้อ100 PV นะฮะปรากฏว่าฝั่งซ้ายของท่านมีคะแนนน้อยกว่าระบบก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ที่02ทันทีนะครับตรงนี้ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ของการซื้อซ้ำ 50% ก็คือได้50 บาทคืนนะเข้าไปที่ระบบของท่านนะครับนี่คือโบนัสการแนะนำและการซื้อซ้ำครับ เรามาดูโบนัสข้อที่ 4 เป็นโบนัสของการจับคู่นะฮะเมื่อท่านสะสมคะแนนนะฮะครบ300 PV ท่านก็จะลงตำแหน่งเป็น PS ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะ ตัวท่านเองสะสมที่02ครบ300 PV นะฮะ และสะสมครบ300 PV นะฮะ ใน03นะฮะ จะเกิดฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะที่มีคะแนน300กับ300นะอย่างนี้เขาเรียกว่าใช้300กับ300จับคู่กันนะฮะก็จะได้คู่ละ200 บาทนะฮะบวก50 PV 200 บาทบวก50 PV นะฮะ นี่มาดูว่าสมมุติว่าท่านแนะนำใน A นะฮะท่านแนะนำใน A ใน A มีคุณสมบัตินะฮะ300 PV นะฮะใน A มีคุณสมบัติ300 PV นะฮะ ท่านแนะนำใน B นะฮะ ท่านแนะนำใน B นะฮะ ใน B ก็มีคุณสมบัติ300 PV นะฮะ แน่นอนครับ อันนี้300กับ300ก็จับกันครับ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้200 บาทครับ บวก50 PV นะฮะ หากใน A สะสมครบตรงนี้300สะสมตรงนี้อีก300ใน B ก็เช่นเดียวกันนะฮะ300 300แน่นอนครับการจับคู่ก็จับ300กับ300 1คู่2คู่ให้ตามนี้นะครับ เราให้สูงสุดต่อวันนะครับเราให้ก็คือ25คู่นะต่อวันนะครับเราให้25คู่ต่อวันต่อ1รหัสต่อ1รหัสครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านมี3รหัส ท่านมี3รหัส ถ้าท่านแนะนำ4คนนะฮะ ถ้าท่านแนะนำ4คน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับแน่นอนครับตรงนี้เรียกว่า01ของท่านนะครับท่านก็ตรงนี้ก็จะได้นะครับตรงนี้เรียกว่า02ของท่าน0นี้คือ03ของท่านนะฮะ คะแนนที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จับกับตรงนี้02ได้ตรงนี้02ได้ตรงนี้02ได้นะครับตรงนี้02ได้ตรงนี้02ได้นะครับตรงนี้02ได้ตรงนี้02ได้นะครับ01ได้ไหมครับได้ครับเกิดจากการจับคู่ไหมครับตรงนี้จับตรงนี้1นะครับ1คู่นะฮะ2คู่นะฮะ3คู่4คู่5คู่6คู่เห็นไหมครับ01ได้ นี่คือลักษณะของการจับคู่โดยใช้300 PV ในฝั่งซ้ายกับ300 PV ในฝั่งขวาเราให้สูงสุดคือ25คู่นะฮะต่อวันนะครับต่อวันทุกๆวันเริ่มต้นใหม่นะครับก็คือ25คู่ต่อ1จุดนะฮะต่อ1จุดนะครับ ตรงนี้ส่วน50 PV ที่เราบวกไปให้นี้จะนำเข้าสู่ไปคิดในแผนรายเดือนครับผม ทีนี้เรามาดูโบนัสในข้อที่5นะครับเป็นโบนัส ที่มีคะแนนเข้ามานะฮะเป็นแผนรายเดือนที่มีคะแนนเข้ามาจากการจับคู่นะฮะ สมมุติท่านมีลูกนะฮะ คนนี้คือลูกของท่านนะครับลูกของท่านเนี่ยมีการจับคู่โดยใช้300คะแนนถูกต้องนะฮะ ในการจับที่บอกไปเขาจะได้200บาทนะฮะบวกกับ50 PV ตัว50คะแนนตรงนี้แหละครับจะถูกส่งเข้ามาคำนวณให้ท่าน อีก10ชั้นนะ ดูการคำนวณนะฮะอีก10ชั้น ตามนี้ โดยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ ดังนี้ครับชั้นที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โดยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดังนี้ครับชั้นที่1ให้ 10% ชั้นที่2ให้ 10% ชั้นที่3ให้ 10% ชั้นที่4ให้ 10% ชั้นที่5ก็10ชั้นที่6ก็10ส่วนชั้นที่7เนี่ยจะ 5% ชั้นที่8 5% ชั้นที่9 5% ชั้นที่10 5% ครับ สมมุติวันนี้คุณมีลูกอยู่10คนนะฮะ ถ้าท่านมีลูกอยู่10คนนะฮะ แต่ละคนแต่ละคนมีคะแนนจากการจับคู่ผมตีไปสักประมาณสัก10,000คะแนนนะฮะ10คนคูณหมื่นนะฮะ คูณหมื่น PV นะฮะคูณหมื่นก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ100,000ถูกต้องนะฮะ เท่ากับ100,000 100,000คูณ 10% นะฮะท่านก็จะมีรายได้เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทคูณ 10% ตรงนี้ท่านจะได้ 10,000 ครับนะฮะ 10,000 นะฮะ ถ้า10คนนะถ้าตรงนี้ท่าน หลานคุณนะมีสัก100คน นะแล้วมีรายได้คนละหมื่นนะฮะหมื่น PV นะครับหมื่น PV ตรงนี้เพราะทุกๆการจับคู่300 300จะมี50 PV ที่ส่งเข้ามาในแผนนี้นะฮะ ฉะนั้น แน่นอนครับถ้ามี100คนหลานท่านมี100คนนะชั้นที่2คูณ 10,000นะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับแน่นอนครับ1ล้าน PV ถูกต้องไหมฮะ1ล้าน PV คูณ 10% เท่ากับเท่าไหร่ครับ 100,000 บาทครับ 100,000 บาทถ้าตรงนี้เป็นพันละครับเห็นไหมฮะ ถ้าตรงนี้เป็นหมื่นละครับ และมีรายได้นะครับคูณ 10,000 PV นะฮะคูณ 10,000 PV ทั้งหมดนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับความมั่นคงของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่นะครับโบนัสข้อนี้นะฮะท่านจะได้รับก็ต่อเมื่อท่านต้องรักษาคุณสมบัติเท่าไหร่ครับ300 BV ครับ300 BV นะครับ300 BV เนี่ยคิดเป็นเงินก็ประมาณแค่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับหรือสินค้าบางรายการก็ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับเพื่อท่านจะได้รับสิทธิ์รับโบนัสข้อที่ 5 ข้อนี้นะครับและยังไม่พอนะครับ สมาชิกของท่านนะครับลูกของท่านนะครับ ที่รักษาคุณสมบัติ300 BV นะฮะ300 BV บริษัทยังนำมาจ่ายให้อีกครับมาจ่ายให้อีกครับ ก็มาจ่ายให้อีก10ชั้นตามนี้นะฮะโดยให้อีก 10% เหมือนกันครับ300 BV ตรงนี้ก็ตกอยู่ประมาณ30 บาทตรงนี้ก็ประมาณ30 บาท30 บาท30 บาทต่อคนนะฮะ30 บาท30 บาทตัวนี้ก็15 บาทนะครับ15 บาท15 บาทแล้วตรงนี้ก็15 บาทก็มาจ่ายให้ท่านอีกนะฮะ ตรงนี้จะเป็นความมั่นคงของท่านอย่างมากนะครับอย่างมากธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับก็ต้องมีการซื้อกินซื้อใช้นะครับสนับสนุนบริษัทด้วยนะครับซื้อสินค้าไปบริโภคนะครับซึ่ง PS Thai Success มีโบนัสแต้มในข้อที่ 2 ให้กับท่านมีโบนัสของการจับคู่ของการแนะนำและการจับคู่ให้ท่านและยังส่งผลเข้าไปรายเดือนให้ท่านอีกนะครับเป็นโบนัสข้อที่5นะครับกับโบนัสข้อที่ 6 ให้กับท่านในการรักษาคุณสมบัตินะครับ เรามาดูโบนัสข้อที่7นะโบนัสนะตำแหน่งเกียรติยศนะครับแน่นอนครับการทำธุรกิจก็ทุกท่านนะฮะเพื่อความก้าวหน้าและความมั่นคงของเรานะฮะก็ต้องมีตำแหน่งให้ทางบริษัทได้ออกแบบตำแหน่งให้ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน5ตำแหน่งครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือนะครับ SM ครับ Silver Manager นะครับตำแหน่งที่2นะครับ GM นะฮะ Gold Manager ตำแหน่งที่3ครับ Emerald Manager นะครับตำแหน่งที่4ครับ Diamond Manager นะครับตำแหน่งที่5 Crown Diamond Manager นะครับผู้จัดการขายระดับมงกุฎหลวงนะครับ เรามาดูนะครับ คุณสมบัติของการขึ้นตำแหน่งคุณสมบัติของการขึ้นตำแหน่งท่านต้องมีรายได้ของการจับคู่นะครับต่อเดือนนะครับ ที่คู่ละ200 บาทนะฮะในการจับคู่ตรงนั้นฮะท่านต้องมีคุณสมบัติต่อเดือนนะครับต่อเดือนนะครับตำแหน่ง Silver นะฮะตำแหน่งแรก 10,000 บาทครับเท่านั้นเองครับ ท่านก็สามารถที่จะดำรงตำแหน่ง Silver นะฮะสิ่งที่ท่านจะได้รับจากการที่ท่านได้ขึ้นตำแหน่งแล้วก็คือเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ของโบนัสขององค์กรของท่านทั้งหมดที่ท่านจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับตำแหน่ง Silver นี้เปอร์เซ็นต์จะได้เพิ่มมาอีก 4% ครับ 4% นะครับหมายความว่า PV ที่เกิดขึ้นในโบนัสข้อที่ 5 หรือ BV ที่รักษาคุณสมบัตินะครับ300 BV เนี่ยนะครับท่านจะได้เพิ่มขึ้นถ้าท่านดำรงตำแหน่ง Silver นะฮะคือเพิ่มขึ้นอีก 4% นะครับทั้งองค์กรของท่านเลยนะทั้งองค์กรของท่านถ้าท่านดำรงตำแหน่ง Silver Manager นะฮะ ส่วน Gold Manager นะฮะท่านจะต้องมีการจับคู่ให้ได้ 30,000 บาทในเดือนนั้น ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งทันทีเปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะได้รับก็คือ 6% นะฮะ ส่วนตำแหน่ง Emerald 50,000 50,000 นะฮะ 50,000 บาทนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะได้รับก็คือ 8% ครับ นะครับส่วนตำแหน่ง Diamond นะฮะ 70,000 นะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับ 10% ครับ ส่วนตำแหน่ง Crown Diamond นะครับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ 90,000 บาทเท่านั้น ท่านจะได้ 12% ครับ จาก PV ในโบนัสข้อที่ 5 และ BV โบนัสข้อที่ 6 นะครับ 12% นะครับยังไม่พอนะครับเรายังมีนะฮะ เรายังมี พูนะฮะแบ่งให้กับท่านอีกนะฮะ เป็นยอดรวมนะครับเป็นยอดรวมนะฮะ บวกกับกองทุนนะฮะกองทุน ผมขอขึ้นกองทุนก่อนนะครับกองทุนนะครับกับพูนะฮะเราแบ่งให้ท่านอีกนะครับ กองทุนกับพูกองทุนนะฮะตำแหน่ง Silver เราไม่มีให้ครับตำแหน่ง Gold ก็ไม่มีครับตำแหน่ง Emerald ไม่มีครับแต่ตำแหน่ง Diamond เรามีให้ท่านครับอีก 6% ครับ Crown Diamond 8 ครับเรามีกองทุนให้กับท่านนะครับไม่ว่าท่านจะนำไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อสิ่งที่ท่านต้องการได้เรามอบให้กับท่านนะครับจะสังเกตนะครับว่า Crown Diamond เนี่ยนะขึ้นไม่ยากเลย เพราะนับรวมรหัสทั้งหมด3รหัสให้กับท่าน สะสมในเดือนนั้นนะครับทั้ง3รหัสให้ได้ 90,000 บาทนะครับท่านก็จะขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond คำถามว่า ถ้าเกิด ทำแล้วสามารถข้ามตำแหน่งได้เลยไหมได้เลยครับหลายๆท่านบางทีเข้ามาแล้วเดือนแรกได้10,000เป็น Silver พอเดือนถัดมา work มากมีรายได้เป็นแสนครับก็สามารถขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ได้ทันทีเลยนะครับท่านสามารถ pass ตำแหน่งได้เลยทันทีนะครับและเปอร์เซ็นต์โบนัสก็จะเพิ่มมากขึ้นนะตามตำแหน่งที่ท่านสามารถทำได้นะฮะเรามาดูนะครับ pool ตัวนี้เนี่ยเราถือว่าเป็น passive income จริงๆนะฮะเป็นรายได้ต่อเนื่องหรือเป็นเงินบำนาญที่มอบให้กับท่าน โดยตำแหน่ง Silver ไม่มีไม่มีไม่มีครับ ตำแหน่ง Diamond เราให้ 2% ครับ ตำแหน่ง Crown Diamond เราให้ 8% ครับ 2% จากไหนครับ 2% จากยอดขาย PV ทั่วประเทศครับ คือยอดขายทั้งสินค้าของบริษัท ยอดขายทั้งสินค้าในช็อปของพันธมิตรของการบริการต่างๆ ที่มันมี PV เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะเอาออกมา 2% แล้วหารด้วยจำนวน diamond นะฮะและ Crown Diamond เราดึงมา 8% เลยครับ และหารด้วยจำนวน Crown Diamond นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า pool ตัวนี้นะครับ นับว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ของวงการธุรกิจเครือข่ายขายตรง ซึ่ง PS ไทยมอบให้เป็นเงินบำนาญตลอดไปนะครับ แม้วันหนึ่งนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับท่านก็ตามแต่ องค์กรของท่านเกิดมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ครับ ตัวนี้จะได้ตลอดไปครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยครับตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ นี่คือโบนัสเกียรติยศหรือโบนัสของการขึ้นตำแหน่งครับ เรามาถึงโบนัสสุดท้ายนะครับเป็นโบนัสคุณค่าแท้ โบนัสคุณค่าแท้นะครับ สำคัญมากสำหรับนักธุรกิจ นะฮะ เราแบ่งให้นะครับ pool เนี่ย 10% จาก PV เลยครับ จาก PV เลยนะฮะเรามาดูนะครับว่าเราแบ่งให้ยังไง ฉะนั้น ผู้ที่มีสิทธิ์ได้ pool นี้นะครับ จะต้องมีคุณสมบัติในการบริหารองค์กรนะครับตำแหน่งก็จะเป็น SM นะครับ GM นะฮะ EM นะฮะแล้วก็ DM CDM นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะต้องทำคุณสมบัติอะไรบ้างฮะในการบริหารเพื่อจะเข้าไปแบ่งพู 10% ตรงนี้นะฮะจะต้อง 1 โบนัสแนะนำนะโบนัสซื้อซ้ำและโบนัสจับคู่นะฮะได้หมดเลยนะครับ แนะนำนะฮะซื้อซ้ำ นะครับ จับคู่นะฮะ ได้ คุณต้องทำต่อเดือนนะครับ หลังจากที่คุณขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับ คุณจะต้องทำต่อเดือน silver เท่าเดิมครับ 10,000 บาทครับ 30,000 บาทครับสำหรับตำแหน่ง Gold 50,000 ครับสำหรับ Emerald 70,000 ครับ สำหรับ Diamond แล้วก็ 90,000 บาทครับ นะสำหรับ Crown Diamond ถ้าท่านสามารถมีรายได้ต่อเดือนนะฮะจากค่าแนะนำจากการซื้อซ้ำจากการจับคู่นะครับ ท่านมีสิทธิ์เข้าไปหาร pool 10% นะฮะ pool 10% เราแบ่งเป็นกองให้กับท่านอย่างนี้ครับ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุตินะฮะผมสมมุติว่า วันนี้มียอด pool อยู่ 10 ล้าน 10 ล้าน PV 10 ล้าน PV เราดึงมาเท่าไหร่ฮะ10 ล้าน PV นะฮะดูนะฮะ10 ล้าน PV นะฮะ คูณ 10% ครับ คูณ 10% เท่ากับเท่าไหร่ครับ1 ล้านบาท1 ล้านบาทเราจะมาแบ่งเป็น5กองนะครับ สมมุติตรงนี้ก็คือกองละ 200,000 บาทนะกองละ 200,000 กองละ 200,000 โทษนะกองละ 200,000 กองละ 200,000 นะครับ กองละ200,000สมาชิกท่านใดนะครับ สมมุติดำรงตำแหน่ง Crown Diamond แล้วนะฮะ เกิดนะครับรายได้โบนัสนะฮะประจำเดือนนั้นนะฮะ เขาได้ไม่ต่ำกว่า 90,000 เขาจะมีสิทธิ์เข้าไปหารทุกกองเลยครับทุกกองเลยนะครับทุกกองเลยนะฮะเข้าไปหารทุกกองเลยครับนี่คือโบนัสคุณค่าแท้แต่หากว่าดำรงตำแหน่ง Crown Diamond แต่ทำคุณสมบัติได้ไม่ถึง 90,000 บาทยกตัวอย่างเช่นทำคุณสมบัติได้แค่ 50,000 บาทนะแค่ 50,000 บาทนั่นแสดงว่าสิทธิ์ของ Crown Diamond จะเข้าไปหารเพียงแค่3กองเท่านั้นนะครับ1 2 3เท่านั้นแต่ตำแหน่งเขานะครับยังคงอยู่ที่ Crown Diamond อยู่เหมือนเดิมนะอยู่ที่ Crown Diamond เหมือนเดิมตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตกนะฮะนะเดือนหน้าก็ทำคุณสมบัติใหม่เพื่อจะเข้ามาหารนะ pool 10% ก็คือ pool คุณค่าแท้นี้นะครับนี่คือแผนธุรกิจที่เราออกแบบให้นะครับสำหรับ PS Thai Success ครับขอบคุณมากครับ